งามงาม
ปาดพี่น้อง ตัวใหญ่มีแต่ตัวไข่ๆเนาะ
เอาอันนี้โพดโพด
พี่น้องเบิ่งมือถือดูเดี๋ยวมือถือไปพ่อโมกได้นี่ พ่อ คุณพ่อจ๋าเอามือถือมาให้ว้าวเอาพ่อจ๋าเบิ่งดูเป็นได
งามงามงาม
หันหน้ามาเบิ่งอุ้ยจอใหญ่ดิ เปิดเลยจ้าคุณพ่อว้าวมาอิงถือให้นี่ อีพ่ออายุจักปีแล้ว68เพิ่งมีมือถือใหม่ <laughs> 69แล้ว เย้หันทางหลังมาดูแล้วพ่อสีใดชอบบ่ ชอบ เราสีใดมือถือใหม่แล้วยิ้มแล้ว อีแม่อีแม่มาเอาโทรศัพท์อีแม่ได้โทรศัพท์ใหม่ เก่าคนอื่นแต่ใหม่คุณแม่ค่ะเอาของอีพอเบิ้งของอีพองามบ่โอ้ งามบ่เอาของอีแม่จับเอา ลองเอาใส่หูเบิ้งสิคือบ่
โทรกัน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs> กดทำแม่แม่
กูตั้งเดิม
สีเขียว <laughs> สีเขียว เอา ฮัลโหล ได้ยินบ่
ได้ยินแล้ว
อะ
เอาแล้ว
ระหว่างที่เบิ่งโทรศัพท์ มีคนมาขายฮวกงามงามพี่น้อง อุ๋งอิ๋งก็จัดไป1 โลเลยค่ะพ่อโมกเลาอยากกินหมกฮวก เลาทำการแสดงเองเลย แล้วก็แม่ตาเป็นคนบีบขี้ฮวกออก เป็นครั้งแรกในรอบประวัติการเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อมากินหมกฮวกนำพ่อโมกจ้าพ่อโมกทำการหมกเองกับมือเลย อุ๋งอิ๋งก็อยากกินหมกฮวกคือกันจ้า รอบที่แล้วไปหาพ่อปู่พ่อปู่หมกฮวกไว้หมกฮวกไหม้หม้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่ารอบนี้เลาก็หมกเองคือเก่าละอุ๋งอิ๋งเลยว่าพ่อพ่อเฮ็ดแซ่บๆอย่าไหม้หม้อเด้อจ้า มาเด้อมาซื้ออู่พี่น้องเอ้ย พ่อค้าเพิ่นมาขายอู่เบิ่งปู่นัดสิซื้อหลายปานใดมาเบิ่งกัน
ตอนนี้ฉันอู่อยู่
ปาด
สารคามนอนดี
คือซื้ออูเทละหลายแท้
หลับง่าย
นอนสบาย
เขา บอกว่าผัวไม่ได้พักผ่อนก็เลยซื้ออู่มาแขวน
อ๋อทำไมซื้อทีละเยอะจัง
น้อยนะเนี่ย
<laughs>
ซื้อหวยไม่ถูกซื้ออู่ดีกว่า
เอ้ยนี่ละมองสิได้
หลังจากซื้ออู่เสร็จแล้วผูกอู่เสร็จแล้ว เชฟแซมก็ให้ใส่แว่นตาเด้บาดนี้ มักร้องเพลงซั้นแหล้ว ใส่แว่นตาแล้วก็ใส่วิกไปหยอกหมู่ข้างบ้านไปหยอกยายไปฟ้อนใส่เลาเลาตกใจบาดหนึ่งล่าสุดหลานชายก็มาร้องเพลงอยากร้องเพลงเลาเป็นนักร้องเด้พี่น้องเลาเป็นนักดนตรี มาฮอดนักร้องอีกหนึ่งคนขอแนะนำ ก็คือย่าราตรีผิวเพื่อน ลาวมักร้องเพลงแฮง เสียงเข้าขี้ฟ้าลิบ ถัดมาก็สิเป็นนักร้องกิตติมศักดิ์อีกคนหนึ่ง แล้วก็เป็นนักกีตาร์ คือนายดาบชัย ร้องเพลงจนว่าเสียงแหบเสียงแห้ง จากนี้ไปก็สิมีแต่ความบันเทิงกับได้ยินเสียงร้องเพลง คนต่อมาก็คือเชฟแซม ร้องเพลงได้เบิดมื้อเบิดเว็นจนว่าเสียงแหบเสียงแห้งเบิด คนต่อมาก็สิเป็นแม่ราตรีหรือว่าย่าราตรีผิวเพื่อน นักร้องเสียงเข้าขี้ฟ้าลิบ ต่อมาก็สิเป็นนักร้องรับเชิญจ้า หลังจากนั้นพ่อโมกก็ขึ้นออนสเตจทันที EP นี้แนะนำนักร้องไปก่อน EP หน้าจวดจาดฟาดบึ้มกันไปเลยค่ะ